ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักท่านครับวันนี้ก็ มายามตุ้มปลาขาวครับ ใส่ตุ่มปลาขาวอยู่ซี่ครับพี่น้องวันนี้ก็ใส่อยู่สองหลังครับมาลองเบิ่งก่อน ออกมาสองหลังครับมาทดสอบทดลองเบิ่ง เข้าบ่ คันเข้าก็สิได้เอามาเฮ็ดหาเหยื่อมาใส่จาก3-4หลัง5หลังเลยครับ เพื่อพาพี่น้องไปเบิ่งครับหลังแรกครับ ใส่อยู่ใกล้ๆกันเลยแหละสองหลังนะครับ ใกล้กัน คือบ่ บ่ได้เฮ็ดเหยื่อมาเลยพี่น้องบ่ฮู้ว่ามันจักมันสิเข้าบ่เข้า มาใส่ไว้ คืนหนึ่งครับ ยังไปเห็นหยังดำๆครับ พี่น้อง นี่ ปลานกเขาตัวนี้ปลาเหี่ยว ปลาเหี่ยว ปลานกเขา ปลานกเขาใหญ่ ตัวเดียวอ่ะ คือตัว ปลานกเขา โอ้ ใหญ่ป่ะนี่ โอ้ เอาไปก้อยเขาในปลานกเขานี่ โอ้ย มันเขาตัวเดียวนึงเนี่ยมันน่าจะเป็นคู่แน่เนาะ หมก สองหลัง โอ้เฮ็ดอ่ะมองนี่น้อยโพดนี่เบิ่งว่าจกเอาก็บ่ได้ เออ พี่น้อง ปลานกเขาเลยครับ โอ้ไม่ได้เอาเหยื่อมา ใส่ทำนะ ใส่เหยื่อ เก่าอย่างน้อยนึงครับ ไปใส่ไว้ในนี้อีกแล้วครับ ไปเฮ็ดเหยื่อมาใส่อีกก่อน ว่ากันได้ขี้เหล่าโทเขา คือแต่ก่อนแต่สมัย พ่อใหญ่แม่ใหญ่ตั้งแต่พ่อก็ เพิ่นสิใส่ อันนี้แหละครับ ขี้เหล้าครับขี้เหล้ากับห้ำครับที่เขาดีแต่สมัยก่อน พวกปลากาปลานกเขาครับ ปลาตะเพียนหน่อยปล่อย ใส่ไว้ขึ้นก่อน ใส่ไว้ขึ้นพี่น้อง พยายามอีกหลังนึงครับ นี่ใส่สองหลังครับอยู่ใกล้ๆบ่เป็นปลาเป็นโรคหรอวะ เออ ปลากระต่ายพี่น้อง ปลาฟูอยู่ ปลากา เกี่ยวกับมองครับตัวนี้พี่น้อง ปลอมเลยเกี่ยวกับมองเขา ตุ้ม <laughs> เออ บอมันปิ้วไปติด ถึงในบ่อตัวนี้ โอ้ตัวนี้เงียบเลย บกเขาครับ ล่างนี้บกเขา ปลาขาวหน่อยสองตัวครับ ใส่แบบไดโน่เนี่ยนะ หาหม่องใหม่ใส่ทางคุณเลยครับ เปลี่ยนมาหม่องก่อนครับ โอ้ได้เฮ็ดเหยื่อมาเลยครับ เหยื่อเก่า นี่หมานตัวเดียวตัวนี้แหละครับ ครับล่างนี่ก็เปลี่ยนหมองครับ เปลี่ยนมาใส่ทางพีครับเท่านึงครับ ปลาขาวโอ้ปลาตะเพียนหน่อยครับพี่น้อง ใหญ่ๆบอกเขาปลาตะเพียนครับ สองตัวปลาตะเพียนนะ ปล่อยครับ มาใส่เบิ่งบ่งนี้ใหญ่มองมาทางพีเท่านึงครับ หาเสือกมาโยงครับ อันนี้จะเฮ็ดหาเหยื่อมาใส่ครับ ติดปอมหน่อยไว้ ตอนมาหากันมันสิง่ายครับ โอ้ พี่น้องยามตุ่มมื้อนี้ก็แล้วล่ะครับยามตุ่มสองหลังครับ เอามาลองเบิ่งดอกครับน้อยๆก่อนว่ามันถืกก็สิเอามาใส่อีกครับ ยามแล้วได้ปลานกเขาตัวใหญ่ครับ ได้ไปต้มแล้วครับ นี่ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ก็ได้ซ้ำนี้เลยตัวเดียวเท่านี้ครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามนำเด้อครับรับมื้อนี้ก็ ขอลาไปก่อนขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขหลายๆครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ